Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับกับ ญาติคนใหม่นะครับของ จักรวาล Blade of Soul นะครับนั่นคือ Blade of Soul เฮ้ยไม่ใช่ Blade of Soul Blade and Soul นะครับ Blade and Soul Heroes นะครับหรือ Hero นะครับ ก็เป็นเกม MMORPG นะครับแต่ว่ามีผสมผสานกับ แนว Turn Based ด้วยนะครับ มาดูกันครับตัวละครก็ สีม่วงก็คือหายากสุดครับหายากจริงครับ ส่วนสีฟ้าคือ ก็คือ SR นะครับ สีม่วง SSR เนี่ยตัวหงอคงเก่งสุดนะครับแล้วก็ตัวพับนะครับ เก่งสุดนะครับใน SR นะครับ ก็ มาดูที่ field นะครับ field แบบเขาเรียกว่านะ เป็น Open World ด้วยนะครับ field นะครับ นี่ครับเก็บเวลนะครับ ตีเป็น Open World นะครับแบบนี้นะครับ และยังสามารถ ตีแบบ Turn Based แต่ว่าเป็นจอน้อยหรือว่าปรับจอให้มัน เป็นจอเล็กๆนะครับข้างๆนะครับ ให้มันเก็บเวลอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใน เขาเรียกว่าแผนที่นะครับ หรือเขาเรียกว่า Open World นะครับ แล้วก็จะมีแบบ Team Front นะครับ Team Format นะครับ ก็เป็นการจัดทีมนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็รวมตัวละครหลักเป็น 5 ตัวนะครับ จัดทีมลงนะครับ ก็ มี leader ตัวหนึ่งนะครับ support นะครับ แล้วก็DPS นะครับหงอคงจะเป็น DPS นะครับ และอันนี้เป็นน่าจะเป็น support นะครับ speed หรือเปล่า support แบบ speed นะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นเขาเรียกว่า dot หรือเปล่า แล้วก็มี PVE นะครับ PVE ผสมผสานนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ช่วยกันตีบอสนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคในการหลบหลีกนะครับ ไม่ใช่ว่า เดินหน้าชนอย่างเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับเอาเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ 4 คนนะครับ ก็จะมีตัวละครหลักนะครับ ตัวละครเดียวนะครับ ที่เราจะใช้เล่นได้นะครับ นี่ครับบอสครับ อันนี้จะเป็นบอสโลกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามารถ ร่วมมือนะครับกำจัดบอสกับเพื่อนได้นี่ครับ ก็จะมี trick อีก trick หนึ่งนะครับ คือเวลาหลบก็ต้องให้หลบไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยวังวนน้ำข้างบนเนี่ยครับซ้ายมือบนสุดนะครับ เข้าไปหลบนะถึงจะหลบการโจมตีได้นะครับ ถ้าอยู่ข้างนอก รถนะครับถึงตายได้นะครับ เนี่ยแล้วก็พอหมดเสร็จปุ๊บก็ตีบอสช่วยกันนะครับ ตอนผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟเกาหลีแล้วโอ้โหแบบ อวตารแบบ ไม่ให้เข้าไปเล่นด้วยหรือช่วยผมเลยนะครับผมก็เล่นคนเดียวก็ แบบโอ้โหทรหดเหมือนกันนะครับเล่นคนเดียวนี่ยากนะครับ ต้องมีเพื่อนด้วยนะครับ ก็ สามารถชวนเพื่อนแบบเขาเรียกว่าแชทโลกเนี่ยชวนเพื่อนมาเล่นสู้กันด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับนี่ครับ PVE Solo นะครับ Solo Raid นะครับเขาเรียก อันนี้ก็เป็นการ ผ่านบอสของ Open World นะครับ นี่ครับ คล้ายๆกับโกดีนเลยนะครับ ก็คือถ้าเรา ไม่เติมหรือว่าได้ตัวละครที่แบบไม่เทพจริงๆนะครับแล้ว เกมนี้ต้องมี2ตัวขึ้นไปครับซ้ำกันถึงจะโหดนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงๆ หรือว่าไม่รู้ทริคในการฆ่าบอสนะครับ แป๊บเดียวครับเราตายดูเลือดเราลดเอาลดเอาเนี่ยนะ ดูเลือดบอสนะครับต้องเยอะครับ นี่ แล้วก็ combo น่าจะมีขึ้นมาให้เรากดเองนะครับ ถ้า auto combo จะไม่ทำงานนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ตึงตึงตึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไปได้อยากได้ให้ได้ SSR นะครับมา2ตัวขึ้นไปนะครับ เป็นไปได้น่าจะได้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเกลือจริงครับเกมนี้ ถ้าไม่เติมนะครับ Free to win ก็ได้นะครับ แต่ว่า Pay to win มันดีกว่านะครับ ก็นี่ครับนี่ เป็นการผสมผสานระหว่าง leader ตัวหลักนะครับ แล้วก็อีก 4 ตัวเพื่อนเรานะครับ อันนี้เขาเล่นในคอมนะครับ จะมีปุ่มบอกว่าตัวนี้กดยังไงยังไงนะครับ แต่ว่ามือถือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าใคร combo ดีก็อาจจะ ชนะได้ง่ายครับ แต่ถ้าไม่ชนะก็ติดอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ เนี่ยพอชนะปุ๊บจะได้รางวัลนี้ ไว้อัพ ตัวละครด้วยแล้วก็อัพอาวุธด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นคล้ายเทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์บอสนะครับนี่ ครับเป็นการ เล่นแบบ turn-based นะครับเนี่ย สามารถปล่อยบอทได้นะครับ เราก็เล่น Open World ไปนะครับ ส่วนบอทก็ให้มันตีไปเรื่อยๆครับ ปล่อยไปงั้นจนกว่า จะหมดตาหรือว่าหมด stamina ของเราเองนะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็สามารถจัดคล้ายๆกับSeven Knights เลยนะครับ ก็คือด้านหน้า3ตัว ด้านหลัง2ด้านหน้า5ด้าน4ด้านหลัง1เนี่ย ด้านหน้า3ด้านหลัง2เนี่ยตามรูปเลยนะครับ แล้วแต่เราจะ เล่นนะครับ หรือว่าตัวละครไหนเราเหมาะยังไงก็สามารถวางตำแหน่งที่ เหมาะสมได้นะครับ นี่ดูครับโอ้โห กราฟิกอลังการผมอยากให้มาเร็วนะครับ นี่แหละเกมใน ดวงใจผมเลยนะครับ นี่ดู กราฟิกแบบอลังการมากครับ สมเป็น ญาติคนใหม่ของ Blade and Soul เลยนะครับ ดูโอ้โห นาน ครับ ตุ่ม ไม่ได้อวยนะครับ หรือว่าไม่ได้ขิงหรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆเกมมันดีจริงๆครับ เนี่ยดู กราฟิก ตุ่มติด stun นี่ครับ ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ ในเดือนกันยายนนะครับ อีกแค่รอแค่สิงหากันยานะครับ อีกแค่เดือน 2 เดือนเองนะครับ จะมากันแล้วนะครับ มาเล่นกันนะครับไปกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี PVP นะครับ PVP นี้อันนี้ไม่ใช่ PVP ที่เราพูดถึงที่เราตีกับผู้เล่นคนอื่นนะแต่เป็นคล้ายๆการไต่หอนะครับ พอชนะเสร็จปุ๊บ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาบวกการโจมตีป้องกันหรือว่าบวก speed บวกเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับ ก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การจัดทีมก็มีอยู่ใช่ไหมข้างล่างครับสี่แบบด้วยกันนะครับ เนี่ยพอเริ่มเสร็จปุ๊บนี่ ก็จะเข้าสู่โหมด Turn Based นะครับ เป็นแนว Turn Based นะครับ พอเราชนะปุ๊บเราก็จะได้เลือกนะครับ เลือกบวกค่า status ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เนี่ย combo กด combo แล้วนะ ตุบตุ่ม นี่โอ้โห ตีเสร็จแล้วยังมาบวก buff ให้ฝ่ายเราอีกนะครับ อันนี้ น้องนี่ผมไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดี แต่ผมชอบเล่นผู้เฒ่านะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเจอ